คุณกำลังรับฟัง CMU Podcast โดยศูนย์สื่อสารองค์กรและนักศึกษาเก่าสัมพันธ์ ร่วมกับสถาบันภาษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ CMU Podcast ค่ะ วันนี้นะคะนำเอาเรื่องราวของอีกหนึ่งความภูมิใจจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่มาเล่าสู่กันฟังนะคะ โดยนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ ได้เป็นตัวแทนประเทศไทย ร่วมโครงการระดับนานาชาติค่ะ นางสาวปณัฐดา ยะคำนะคะ นักศึกษาระดับปริญญาเอก สาขาวิชาดาราศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะ ทรงคัดเลือกให้เป็นหนึ่งในตัวแทนประเทศไทยนะคะ เข้าร่วมโครงการนักศึกษาภาคฤดูร้อนของหอสังเกตการณ์ Neutrino Ice Cube ประจำปี 2567 ที่สหรัฐอเมริกาค่ะ โดยโครงการนักศึกษาภาคฤดูร้อนของหอสังเกตการณ์ Neutrino Ice Cube นี้นะคะ ก็เกิดขึ้นจาก Wisconsin IceCube Particle Astrophysics Center สหรัฐอเมริกาค่ะ โดยได้ทูลเกล้าถวายทุนแด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีนะคะ เพื่อที่จะพระราชทานแก่นักศึกษาประเทศไทย ในการเข้าร่วมโครงการนักศึกษาภาคฤดูร้อน ณ มหาวิทยาลัยวิสคอนซินเมดิสัน สหรัฐอเมริกา จำนวน 2 คนต่อปีค่ะ ซึ่งโครงการนี้นะคะ ก็ได้เริ่มมาตั้งแต่ปี 2565 ที่ผ่านมาค่ะ สำหรับในปี 2566 นะคะ คณะกรรมการความร่วมมือการวิจัย Neutrino Ice Cube ประเทศไทย ก็ได้มีการดำเนินงานคัดเลือกนักศึกษาค่ะ โดยคัดเลือกจากคุณสมบัติที่มีความเหมาะสมนะคะ แล้วก็ได้นำรายชื่อกราบบังคมทูลสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เพื่อทรงพระกรุณาโปรดเกล้าคัดเลือกนักศึกษา เพื่อเป็นตัวแทนประเทศไทยเข้าร่วมโครงการนี้นะคะ ทั้งนี้ค่ะก็ได้ทรงคัดเลือกนางสาวปณัฐดา ยะคำ นักศึกษาปริญญาเอกจากคณะวิทยาศาสตร์มช.เป็นหนึ่งใน2ผู้แทนประเทศไทยเข้าร่วมโครงการดังกล่าวนี้ค่ะ ก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งความภูมิใจจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ ติดตามรับฟังเรื่องราวที่น่าสนใจจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ที่นี่ CMU Podcast